สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT Taylor จะเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยการอ่านพลังงานจากไพ่ทาโร่ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะครับ ฝากเลยฝากเลยนะฮะ ช่วยสมัครสมาชิกด้วยนะครับผม <laughs> สมาชิกก็จะมีสิทธิมากกว่าเอ่อ subscriber นะฮะ โอเค ถามว่าอะไรนะหมอมีอะไรบ้าง ต้องกดดูเลยนะครับผมลิงก์จะขึ้นเนี่ยแถวๆเนี้ยนะครับ ลองกดเข้าไปอ่านดูก่อนก็ได้นะฮะโอเค สมัครสมาชิกนะครับผมรับสิทธิ์ตั้งลัคนาฟรีเลยนะฮะโอเค ก็สสมมติว่าถ้าสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็ แจ้งแอดมินนะฮะ แจ้งแอดมินใน ไลน์ ของหมอปองนะครับผม จริงๆแล้วรายละเอียดอยู่ใน description box นะฮะลองเข้าไปดูได้ มานะครับผม เดี๋ยวเริ่มเรือนที่หนึ่งกันเลยดีกว่า พร้อมแล้วกดไลค์ครับ <laughs> แล้วไปดูกัน First House นะฮะ มีใครเคยบอกไหมฮะ First House ชื่อของ First House จริงๆแล้วเรียกว่า Helm ตามหลัก Hellenistic Astrology นะ Helm of the Ship Helm H E L M Helm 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 of the Ship โอเค ตัวคุณนะฮะ โอเค Three of Cups Three of Cups ได้รับการติดต่อจากเพื่อนนะครับผม ได้รับได้ไปคือปาร์ตี้ แต่ว่า social distancing อย่างนี้ปาร์ตี้ไม่แน่ใจว่าปาร์ตี้กันยังไงนะ แต่ว่าได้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 พูดคุยแล้วกัน ได้พบปะเพื่อน มีเกณฑ์ที่จะพบปะเพื่อนนะฮะ แล้วหรือไม่คุณอาจจะคิดถึงเพื่อนอยู่ก็ได้นะครับผม อืม คิดถึงเพื่อน คิดถึงเอ่อ celebrations เรื่องของการเฉลิมฉลองหรืออะไรสักอย่างอยู่ในในอารมณ์นั้นอยู่ใน figure นั้นนะครับเอ่อ Three of Cups Ten of Cups Three of Cups Ten of Cups อืม แบบนี้เนี่ยมันคือคุณ คุณน่าจะได้รับข่าวดีในเชิงความสัมพันธ์ในเชิงของเพื่อนอาจจะได้ได้แจ้งคุณอะไร เดี๋ยวเราไปดูเรื่องเรือนของเพื่อน ชัดๆกันอีกทีดีกว่า แต่ตัวคุณเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณได้ ได้ได้รับการติดต่อจากเพื่อนนะครับผม แล้วก็ คุณมีข่าวอะไรจะแจ้งเขาอาจจะเป็นเรื่องของครอบครัว อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวเขาหรือครอบครัวคุณนะฮะ น่าสนใจมากๆนะฮะ ฉลองอะไรกันเนี่ย ฉลองอะไรกัน ไม่แน่ใจนะครับ ฉลอง ฉลองอะไรกันอยู่ โอเค ต่อไปนะครับผมเรือนที่สองนะครับผม God of Hades นะฮะ God of Hades Hades แล้วแต่นะฮะ Eight of Pentacles นะฮะอยู่ในเรือนการเงินการเงินเข้ามานะครับผม Eight of Pentacles การเงินค่อนข้างที่จะ ดีแต่ว่าอยู่ในเลเวลของการเริ่มต้นนะฮะมีปึกแผ่นคือเป็นการเริ่มต้นแต่เป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างดีถ้าใคร รอรายได้หรือ อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันกำลังจะ กำลังจะสร้างกำลังจะ generate รายได้ให้คุณนะฮะเพราะว่า คือ Eight of Pentacles เนี่ยคือ เราชอบคิดว่าถ้าการงานดีแล้วการเงินจะดีเอาจริงๆแล้วเนี่ย การงานกับการเงินเนี่ยตามหลัก Hellenistic Astrology เนี่ยมันคนละเรือนกันนะฮะซึ่งถ้ามันคนละเรือนก็แปลว่าจริงๆแล้วงานดีเงินอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับผม เพราะบางคนได้ทำงานที่ตัวเองชอบถูกใจนะฮะแต่ว่าไม่ได้สร้างเงินสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มันเป็นคนละส่วนกัน นะฮะ ตัวการเงินค่อนข้างเป็นเป็นเป็น ค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่าเป็นในระดับพื้นฐานนะครับผม Eight of Pentacles Eight of Pentacles นะฮะ Eight of Pentacles Eight of Pentacles Ten of Pentacles โอ้ย้ำครับผมย้ำ ย้ำว่าการเงินดีนะครับผม โอเคการเงินดีมากผม ไม่เถียงอะไรนะฮะ Eight of Pentacles Ten of Pentacles เป็นพื้นฐานที่ดีคือเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็นำไปสู่เรื่องของพลังงานเรื่องของเรือนการเงินที่ดี นะฮะ คือ สุดยอดคุณมาถูกทางแล้วนะถ้า ตอนเนี้ยคือเรือนการเงินของคุณเนี่ย คืออันเนี้ยเราแอบเข้าเอาเอาเข้าไปดูได้ว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ถ้าคุณไม่ได้ทำงานแสดงว่ารายได้นั้นเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องทำงานแต่ว่าถ้าคุณทำงานอยู่ให้ให้ดูว่างานอะไรที่มันจะทำให้เรือนการเงินมันดีแบบนี้คุณก็จำไว้แล้วนั่นอาจจะเป็นงานที่ งานที่สร้างรายได้ให้คุณโอเคป่ะ นะ ต่อไปนะครับผม third house เรื่องของ ญาติพี่น้อง นะครับ อ่า โอเค ญาติพี่น้องนะครับผม The Judgment ญาติพี่น้องนะครับญาติพี่น้อง The Judgment Two of Swords ญาติพี่น้องอาจจะขอให้คุณเข้าไป เอ่อคือเขากำลังจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เขายังตัดสินใจไม่ได้ก็อาจจะมาขอคำปรึกษาจากคุณหรือเขากำลังจะตัดสินหรือเขากำลังจะตัดสินใจแล้วก็บอกอะไรบางอย่างกับคุณนะลองถามเขาดูว่ามีอะไรที่ มีอะไรที่เขาอยากจะให้เราช่วย หรือว่ามีอะไรที่ช่วยนะก็คือช่วยเท่าที่คุณช่วยได้เช่นช่วยในเรื่องของความคิดในเรื่องของว่าเออตกลงแล้วเราจะทำยังไงกับสถานการณ์อย่างนี้นะเพราะว่า คือ เหมือนกับอยู่บนเครื่องบินอ่ะ put yourself a mask first แปลว่าอะไรครับผม คุณต้องช่วย คุณต้องช่วยตัวเองก่อน คือคุณเอา mask มามาใส่ตัวเองก่อน then you help others นะฮะ และหลังจากนั้นค่อยช่วยผู้อื่น คุณจะต้องมีมีชีวิตอยู่ คุณจะต้องดำเนินอยู่ด้วยได้ด้วยตัวเองก่อน ก่อนที่คุณจะมีแรงที่ไปทำคนอื่น ถ้าคุณไปช่วยคนอื่น แต่ตัวเองยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูแลเนี่ย แปลว่าถ้าเกิดถ้าเกิดคุณเป็นอะไรไป คนที่คุณไปช่วยก็จะเฟลไปด้วยนะครับผม อืม โอเค ต่อไปนะครับผม เรื่องของพ่อแม่ fourth house บึ๊ fourth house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  fourth of wands นะครับผม อืม ค่อนข้างโอเคนะ ถ้าคุณจะซื้อบ้านช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดี ถ้าคุณจะพูดคุยพบปะ หรือว่าเวลาพบปะก็อาจจะเป็นการพบปะ หมายถึงไปเจอในในเอ่อ meet in person เขาเรียกอะไร ไปไปเจอตัวตัวจริง ๆ ตัวไปเยี่ยมเยียน เออ ไปเยี่ยมเยียน four of four of one อืม four of one four of one nine of pentacles four of one nine of pentacles อืม โอเคนะฮะในเรื่องของบ้านในเรื่องของพ่อแม่นะครับผมรู้สึกว่าเขาคอยที่จะช่วยเหลือ เขาคอยช่วยเหลือเรื่องของของการเงิน ถ้าคุณถ้าคุณมีปัญหาเหมือนเขาคอย support อะไรบางอย่างหนึ่งแล้วก็จะนำจะนำสถานการณ์ของคุณให้ไปเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จได้นะฮะอืมค่อนข้างดีนะครับผมต่อไปนะฮะ อย่างเงี้ยเอ่อแบบเนี้ย เป็นไปได้ที่เอ่อคืออย่างเงี้ยผมอาจจะเรียกว่าเอ่ออิ่มจังตังอยู่ครบ คือแบบพ่อแม่คอย support ในสถานการณ์บางอย่างนะอิ่มตังจังอยู่ครบนะหรือว่าความสำเร็จใดๆเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของบ้าน สถานการณ์ของพ่อแม่นะฮะอืมโอเค ต่อไปนะฮะเรื่องของลูกบ้างนะครับผม children ใครไม่มีลูกนะครับผมเป็นเรื่องของ creativity นะฮะเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ pleasure นะครับ หลายคนชอบถามหมออะไร pleasure เนี่ยแปลว่าอะไรล่ะ คือความพึงพอใจเงี้ย pleasure โอเค King of Wands King of Wands the Temperance King of Wands the Temperance นะฮะ เอ่อถ้าคือสถานการณ์มันจะดีขึ้นระหว่างตัวคุณกับลูกนะครับ มันมีการเปลี่ยนบางอย่าง แต่ว่าการเปลี่ยนนี้ต้องใช้ ความตั้งใจแล้วก็ เขาเรียกลงแรงลงทุนไปนะฮะ ไม่ได้ได้มาง่ายๆ ไม่ได้มาแบบชิวๆนะฮะ นี่คือ King of Wands นะครับผม หรือลูกของคุณอาจจะ อาจจะพยายามเปลี่ยนอะไรสักอย่าง เขาพยายามค่อนข้างมากนะฮะ นี่คือ King of Wands คือเขา เขา เขาเขาต้องการพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อปรับปรุงสถานการณ์ของเขานะฮะ โอเค บางทีเราก็รู้เรื่องของ ของ children เรื่องของลูกของคุณเนี่ย น้อยไปนะฮะ ถ้าใครมีลูกก็ในเรือนนี้ก็คือควรจะต้องใส่ใจให้ค่อนข้างมากนะครับผม โดยเฉพาะลูกที่ยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะโอเค ก็ช่องของหมอปองอ่ะมีคนดูตั้งแต่ ก่อนวัยรุ่นไปจนถึงเกษียณนะหลังเกษียณก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สถานการณ์เนี่ยเป็น distribution คือ แล้วแต่บริบทของคุณเลย คือลูกคุณถ้าคุณเกษียณเนี่ยลูกคุณก็โตมากแล้วใช่ไหมฮะ ถ้าคุณมีลูกนะว่าลูกคุณก็โตมากอาจจะมีหลานแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย สถานการณ์เนี่ยอาจจะเป็นเป็นอะไรสักอย่างที่เขาเปลี่ยนเพื่อที่จะให้คุณดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเราเราต้องมาดู ต่อไปนะฮะ ในเรื่องของ Six House นะครับผม เรื่องของ illness ความเจ็บป่วยนะฮะ หรือเรื่องของอุบัติเหตุต้องระวัง หรือไม่ก็เรื่องของ subordinate ลูกน้อง ลูกน้องนะฮะ โอเค มาดูใครมีลูกน้อง อืม Eight of Swords อยากจะพูดอะไรกับลูกน้องเหรอครับ คืออยากจะสื่อสารอะไรเหรอ ลูกน้องอาจจะอยากสื่อสารอะไรกับคุณ แต่เขาไม่กล้านะครับผม เขาไม่รู้ว่าเขาจะสื่อสารกับคุณยังไง Six of Wands โอเค ทลายความ ทลายเขาเรียกอะไร ทลายเอ่อ barrier ทลายข้อจำกัดต่างๆ ขีดจำกัดต่างๆ แล้ว ลูกน้องของคุณนะฮะ จะ จะ จะนำความสำเร็จมาให้นะฮะ ในส่วนของโรคหรือว่าสิ่งที่ต้องระวัง ยังไม่ ไม่เห็นพลังงานนั้นนะครับผม อันนี้เป็นเรื่องของลูกน้องมากกว่านะ โอเคป่ะ โอเค ต่อไปนะครับผมเรื่องคู่โอเค เรื่องคู่ พลังงานของคู่นะฮะพลังงานของคู่ The Emperor อ่ะเป็นไงคู่เขา คู่คุณตอนนี้รู้สึกค่อนข้างค่อนข้างดีค่อนข้างที่จะ mature นะครับผม แล้วก็จริงๆอาจจะกำลัง control อะไรอยู่สักอย่างนะฮะ The Emperor นะครับผม Four of Swords The Emperor Four of Swords นะฮะ ในสถานการณ์นี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันรอการตัดสินใจจากคนคนหนึ่งที่ไม่ใช่คุณไม่ใช่คู่ของคุณแต่เป็นการตัดสินใจของผู้ใหญ่อะไรสักอย่างเพื่อที่จะทำให้ดำเนินการไป The Emperor เนี่ยมันเป็นตัวแทนของ ของผู้ใหญ่ของคนที่มี มีเอ่อเขาเรียกอะไรอะ influence อิทธิพลมีมีอิทธิพลเหนือเหนือคุณนะครับผมคนที่คอย supervision คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจสักอย่างในเรื่องคู่ของคุณอ่า โอเคไหม ก็คือถ้า ถ้าคนคนนั้นเนี่ยเป็นเป็นพ่อแม่ของของคู่เราหรือว่าเป็นผู้ปกครองของคู่เรา ใช่ครับ แล้วเขา ยังไม่ ยังไม่โอเคกับการเปลี่ยนแปลงหรือยังไม่ไม่เขาเรียกอะไรไม่อนุมัติไม่ยินยอมไม่ไม่เห็นด้วยกับ การกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะช่วงนี้อาจจะต้อง รอไปก่อนนะครับผม ต่อไปนะฮะ Eight House Eight House นะครับผมเรื่องของหนี้สินเอาเป็นหลักเลยนะครับผมเรื่องของมรดกอะไรเนี้ยนะฮะนานๆ ก็จะ มีพลังงานออกมาทีหนึ่งนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวมา Other positions นะครับผมให้ใครยืมไปโอ้ตายตายตาย The Death นะครับผม The Death มันเป็น transformation นะครับผมอยากรู้ว่าดีไหม Six of Swords นะฮะได้ไปบางอย่างเสียไปบางอย่างนะครับผม โดยรวมเนี่ยสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมจาก หน้ามือเป็นหลังมือจากสิ่งเก่าไปเป็นสิ่งใหม่นะฮะผมจะบอกว่าถ้า อยู่ในสถานการณ์เรื่องของยกตัวอย่างหนี้แล้วกันถ้าคุณให้ใครยืมเงินไปเนี่ยนะครับแล้วเขาจ่ายดีมาตลอดจ่ายมาตลอดเนี่ยแปลว่ามันกำลังจะเปลี่ยนละ <laughs> เอ่อหรือว่าถ้า ถ้าเขาไม่เคยจ่ายคุณเลย อ่า ถ้าเขาไม่เคยจ่ายเนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาจะจ่ายบางส่วน แต่ว่าจ่ายบางส่วนแล้ว แล้วก็หนีหายไปเลยนะ เออ เพราะว่าเหมือนกับ เขาจ่ายก้อนนี้แล้วก็ไปเลยนะครับ <laughs> โอเค อ่า ให้ระวังนะครับผม แล้วแล้วแล้วจะทำยังไง แล้วจะทำไงดีหมอ ทักไลน์หมอปองเลยสิครับ ปรึกษาส่วนตัวสิฮะ อือฮึ เพราะผมดึงพลังงานทั้งไพ่ทาโร่ได้ ผมดูในเชิงโหราศาสตร์ Hellenistic Astrology ได้ คุณจะได้คำตอบที่ชัดเจน คุณจะได้ สิ่งหรือ solution หรือว่าเรื่องของแนวทางที่คุณควรจะต้องทำนะครับ โอเค ต่อไปนะฮะ Nine House Travel นะครับผม ไป เขาเขากำลังจะ reopen the states นะฮะ มีอะไรมั่งแล้วอ่ะ Montana ไหมมีมีที่ไหนที่เปิดแล้วมั่งไม่แน่ใจ นะครับผมลองดู Four of Pentacles อ่า Four of Pentacles Nine of Swords ช่วงนี้น่าจะยังไม่ไม่ได้ไปไหนถึงแม้ว่าคุณอยากจะไปก็ตามนะ หลักๆเลย ติดเรื่องอะไร หลักๆเลยเรื่องติดเรื่อง ตัดสินใจไม่ได้นะครับผมตัดสินใจไม่ได้เพราะอะไร เอ่อบางทีอาจคือบางส่วนเนี่ยอาจจะเกี่ยวเกี่ยวกับ บัตเจต นะฮะเรื่องของเงินนั่นเองงบประมาณที่ที่ที่จะเดินทางนะยังไม่พอ ถามว่าจำเป็นจะต้องเดินทางไหมค่อนข้างจำเป็นนะ คือคิดขนาดนั้นเลย หรือว่าเป็นไปได้ที่คุณได้จ่ายตังไปแล้วแล้วจำเป็นจะต้องเดินทางแล้วไม่มี document ไม่มีไม่มีบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณเดินทางไม่ได้ พอมันเดินทางไม่ได้เนี่ยมันก็อะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายที่คุณจำจำเรียกอะไรนะ ได้ได้ได้ book ไว้ได้จ่ายไปแล้วมันก็ กลีบเมฆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอืม อ่าน่าเห็นใจนะครับผม ต่อไปนะฮะ Ten House โอเคเรือนการงานนะฮะ Ten House นะครับผม Ten House มาถึง Mid Heaven แล้วนะฮะ Mid Heaven เรือนการงานเป็นยังไง ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะ King of Pentacles ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ด้วยนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของระบบเรื่องของการวางรากฐานเรื่องของปัจจัยหลักนะฮะของงาน เอ่อเพื่อที่จะประเมินนะครับผม King of Pentacles Seven of Pentacles นะฮะ เขาพิจารณาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยนะครับผม ผมว่าแล้ว นี่ไง การเงินจะดีใช่ปะล่ะ เออ โอเคเขาพิจารณาอะไรบางอย่างแน่ๆเลยนะครับ การงานดีนะฮะ การงานดี โอเค การเงินดี การงานดี เออ นะฮะ ใคร ราศีตรงนี้ในเรือนของเรือนการเงินหรือว่าเรือนการงานเนี่ย ดีเยี่ยมนะฮะ นี่คือเขาเรียกว่า พระเจ้าจอร์จนะฮะสำหรับเรือนนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผม Good Spirit อ่าไม่ใช่ seven eleven seven eleven seven eleven no ไม่ใช่นะครับผม Good Spirit นะครับผมเรื่องของเพื่อนทะเลาะกันแน่ๆทะเลาะกันแน่ๆอ่ะเห็นไหมว่าทะเลาะกัน ฟันกันนัว ฟาดกันนัวนะฮะมีปากเสียงมีการทะเลาะกันบ้างนะครับผม Five of Five of Wands เป็นเรื่องของ เหมือนกับไม่ใช่เรื่องเงินเป็นเรื่องของอะไรสักอย่างอ่ะเป็นการ คือถามว่าทะเลาะกันแบบแตกหักเลยไหมก็คงไม่แต่ทะเลาะกันเพื่อให้ได้ ให้ได้ผลอะไรบางอย่างนะให้ได้ผลลัพธ์อะไรบางอย่าง Five of Wands นะ Five of Wands Ten of Wands เหนื่อยเลยนะฮะไม่ว่าผลผลลัพธ์จะเป็นยังไงเหมือนกับคุณถ้าคุณชนะเนี่ยคุณรวบความ คือคุณรวบความรับผิดชอบทั้งหมดนะมาอยู่ที่ตัวคุณนะมัน มัน มันเหนื่อยนะถ้าอย่างนั้นนะคือรวบความรับผิดชอบทั้งหมดมาอยู่ในตัวคุณโหสุดยอดนะฮะคุณใส่กางเกงในไว้ข้างนอกหรือเปล่าล่ะสีแดงอะซูเปอร์แมนไม่ใช่นะครับใช่อ่ะ ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ ปกติปกติพี่ใส่กางเกงในข้างนอกอยู่แล้วค่ะ <laughs> เออไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะฮะอย่าทำอะไรคนเดียวนะครับผมเหนื่อย ให้คนอื่นช่วยนะครับผมทะเลาะกับเพื่อนได้นะฮะปกตินะครับ แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้อง เลิกคบกับมัน นะเพราะมันไม่ใช่ศัตรูพูดถึงศัตรู twelve house นี่คือศัตรูของคุณ Bad spirit ศัตรูทำความลำบากใจให้คุณอย่างไม่มี ไม่มีเงื่อนไขไม่ใช่เลย ไม่มีทางเลือกให้คุณอะคือเหมือนกับเขาสร้างความหนักใจให้คุณแล้วคุณก็จำเป็นจะต้องเดินตามเกมนั้นนะฮะ เออ เออ ค่อนข้างเหนื่อยนะศัตรูมีอำนาจด้วยตายแล้ว โอเค คุณต้องระวังเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรกับดัก trap นะ เอ่อผมมองว่าเป็นไปได้ที่จะมี เขาเรียก เอ่อเขาเรียกอะไรวุฒิภาวะไม่ใช่ดิ เขาเรียกอะไรเลเวลระดับ สูงกว่าคุณนะฮะแต่สูงกว่าคุณไม่มากนะครับผมถ้าพูดในระดับสายงานก็อาจจะเป็น อีกหนึ่งขั้นน่ะคนที่ติดอยู่กับคุณเอาง่ายๆว่าเป็น immediate boss นะครับผมแต่ว่า next level boss หรือ next next level boss เนี่ยไม่ใช่ เป็นไปได้ที่เขาอาจจะเป็นแค่รุ่นพี่นะครับ อาจจะเป็นคนที่มีอาวุโสนะครับผม เขาเรียกคุณวุฒิเออนึกตั้งนานเมื่อกี้จะพูดว่าคุณวุฒิแล้วก็เป็นไปได้ว่าวัยวุฒิเนี่ย ไม่ได้แก่กว่ามากก็คือ same same แต่ว่าเขาอาจจะมี คือถ้าเขาตำแหน่งเดียวกับเราแต่เขาแค่อายุแก่กว่าแค่นั้นเอง ระวังนะฮะ เขาสร้างกับดักไว้นะครับตกหลุมไปเนี่ยดาบปักในหัวใจเลยนะฮะขัดใจแย่เลย โอเค และนั่นคือเอ่อ สิบสองเรือนนะฮะที่ผมอ่านพลังงานได้นะครับใน เอ่อสิบสองเรือนนะครับผม โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดกระดิ่งสมัครสมาชิกนะฮะถ้าคุณ อยากจะสนับสนุนหมอปองนะครับผม เห็นไหมเนี่ยพูดจนน้ำลายแตกฟอง <laughs> เนี่ย อ่าโอเคมี เอฟ ซี บอกว่า เอ่อสมัครสมาชิกนี่การสมัครสมาชิกของ YouTube Premium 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 หรืออะไรสักอย่างไหมไม่ใช่นะฮะ เป็นการสมัครสมาชิกของช่องหมอปองเองนะครับ ไม่ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับ YouTube Premiere หรือ Premium อะไร YouTube Premium มั้ง อ่าไม่ไม่เกี่ยวนะฮะเป็นเป็นการสมัครสมาชิก YouTube ของช่องผมเลยนะฮะ โอเคแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมโชคดีเทวารักษ์